ความลับที่ซ่อนอยู่ในครอบครัว เริ่มเผยเงามืดเมื่อคืนหนึ่งในเมืองชายทะเล เมืองระยองเงียบสงัดเสียงคลื่นซัดฝั่งดังก้องในความมืด บ้านไม้เก่าหลังใหญ่ตั้งตระหง่านริมชายหาดสีลอกร่อนจากลมทะเล กลิ่นเกลือเค็มลอยในอากาศผสมกลิ่นสนิมจากรั้วเหล็ก ภายในบ้านแสงไฟสลัวส่องเงาคนสามคนนั่งล้อมโต๊ะอาหาร สมชายวัย สี่สิบห้า ใบหน้าหนักแน่นจ้องจานข้าวเงียบ นภาภรรยาวัย สามสิบแปด ดวงตาแดงก่ำเหมือนเพิ่งร้องไห้ เด็กชายธนาวัยเจ็ดขวบนั่งตัวสั่นมองพ่อกับแม่สลับ สมชายวางช้อนลงเสียงดังกระทบจานจนทุกคนสะดุ้ง นภาเธอรู้เรื่องนี้มานานแค่ไหน เสียงเขาดังต่ำน่ากลัว นภาสูดหายใจลึกมือกำผ้าปูโต๊ะแน่นจนนิ้วซีด ฉันเพิ่งรู้เมื่อเดือนที่แล้ว เธอตอบเสียงสั่นเล็กน้อย ธนามองหน้าพ่อสายตาเต็มไปด้วยความงุนงงและกลัว สมชายลุกพรวดเก้าอี้ล้มดังครืนลงพื้นไม้ แล้วทำไมไม่บอกฉัน เขาตะโกนเสียงดังก้องห้อง นภาหลบตาน้ำตาไหลลงแก้มช้าๆไม่ตอบคำ กลิ่นอาหารเย็นลงบนโต๊ะไก่ผัดขิงเริ่มแห้งเหือด ลมทะเลพัดผ่านหน้าต่างผ้าม่านขยับเหมือนผีล่องลอย สมชายเดินวนในห้องมือกำหมัดแน่นจนเส้นเลือดปูด พ่อของฉันเขาพูดขบกรามเขาเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ นภาส่ายหน้าดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวลึกๆ สมชายฉันขอร้องอย่าถามเลยเธอพูดเสียงแผ่ว ธนาร้องไห้สะอึกมือเล็กจับแขนแม่แน่น สมชายหยุดเดินมองลูกชายด้วยสายตาแปลกประหลาด ธนาลูกไปนอนได้แล้ว เขาสั่งเสียงแข็งราวหิน เด็กชายวิ่งขึ้นบันไดเสียงฝีเท้าดังตึกๆบนไม้เก่า นภานั่งนิ่งมือกุมหน้าผากเหมือนป้องกันพายุ สมชายหยิบขวดน้ำบนโต๊ะเทลงแก้วจนน้ำล้น บอกฉันเดี๋ยวนี้นภา เขากดเสียงต่ำดวงตาแดงก่ำ นภาสูดหายใจมองสามีด้วยสายตาวิงวอน พ่อของนายเขารู้เรื่องนี้มานานแล้ว เธอพูดช้าๆ สมชายชะงักแก้วน้ำในมือเกือบหล่นพื้น รู้เรื่องอะไร เขาถามเสียงสั่นด้วยความโกรธ นภาปิดปากมองออกไปนอกหน้าต่างสู่ทะเลมืด แสงจันทร์ส่องผิวน้ำระยิบระยับเหมือนดวงตานับพัน นายไม่ควรรู้ เธอพูดเสียงแทบเป็นกระซิบ สมชายทุบโต๊ะจานชามสั่นกระเทือนดังแกร้ง ฉันมีสิทธิ์รู้ เขาตะโกนเสียงดังจนผ้าม่านสั่น นภาลุกขึ้นเดินไปที่ประตูหลังบ้านช้าๆ ถ้านายอยากรู้ตามฉันมาเธอพูดมองกลับมา สมชายลังเลมือกำหมัดแน่นจนเจ็บนิ้ว เขาเดินตามภรรยาออกไปสู่ลานทรายหลังบ้าน ทรายเย็นสัมผัสเท้าเปล่าหนาวจนขนลุก กลิ่นคาวปลาลอยจากท่าเรือเก่าไม่ไกล นภาหยุดที่กระท่อมไม้เล็กๆข้างต้นมะพร้าว ในนั้นมีคำตอบเธอชี้มือสั่นเล็กน้อย สมชายมองกระท่อมใจเต้นแรงราวกลองศึก ประตูไม้ผุพังส่งเสียงดังเอียดเมื่อเขาเปิด ภายในมืดมิดกลิ่นฝุ่นผสมกลิ่นน้ำมันเครื่อง แสงไฟจากบ้านลอดผ่านรอยแตกส่องกล่องเหล็กเก่า สมชายก้มลงหยิบกล่องขึ้นมือสั่นเล็กน้อย กล่องหนักกว่าที่คิดผิวเย็นเยือกเหมือนศพ นภายืนที่ประตูมองสามีด้วยสายตาว่างเปล่า เปิดมันเธอพูดเสียงแหบแห้งราวใบไม้ สมชายปลดล็อกกล่องเสียงโลหะกระทบกันดังแกร้ง ภายในมีสมุดบันทึกเก่าปกหนังขาดวิ่น เขาเปิดหน้าหนึ่งอ่านด้วยแสงจันทร์สลัว ตัวหนังสือเขียนด้วยลายมือพ่อของเขา วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หัวใจสมชายเต้นแรง ฉันรู้ความจริงเกี่ยวกับธนาข้อความนั้นเขียน สมชายมองนภาดวงตาเต็มไปด้วยความสับสน นี่มันอะไรกัน เขาถามเสียงสั่นด้วยความกลัวนภาไม่ตอบเดินถอยหลังเข้าสู่ความมืด สมชายอ่านต่อมือสั่นจนหน้ากระดาษสั่นไหว ธนาคือลูกของฉันไม่ใช่ของสมชาย หัวใจสมชายหยุดเต้นชั่วขณะลมหายใจติดขัด เขามองกล่องเห็นปืนพกเก่าสนิมเกาะ มือเขาคว้าปืนโดยไม่รู้ตัวน้ำหนักเย็นในฝ่ามือนภาร้องออกมาสมชายอย่าเสียงเธอแตกสลาย สมชายหันกลับมองภรรยาด้วยสายตาไร้ชีวิต พ่อของฉันอยู่ไหน เขาถามเสียงเย็นชา นภาชี้ไปที่บ้านใหญ่น้ำตาไหลเป็นสาย สมชายเดินกลับบ้านปืนอยู่ในมือแน่น บันไดไม้ส่งเสียงเอียดใต้ฝีเท้าโกรธเกรี้ยว ห้องนอนพ่ออยู่ชั้นบนแสงไฟสลัวลอดประตู สมชายผลักประตูเสียงดังปังจนฝุ่นปลิว พ่อของเขานั่งบนเก้าอี้มองลูกชายเงียบ พ่อรู้เรื่องนี้มานานแค่ไหน สมชายถาม ชายชราหัวเราะแห้งดวงตาเย็นชาไร้ความกลัว นานพอที่จะปกป้องครอบครัว เขาตอบช้าๆ สมชายยกปืนมือสั่นแต่ใจแน่วแน่ ธนาคือลูกของพ่อเขาพูดขบกรามแน่น ชายชราพยักหน้าไม่ปฏิเสธคำกล่าวหา ฉันรักนภา เขาพูดมองลูกชายตรงๆ สมชายรู้สึกโลกหมุนทุกอย่างพังทลายลง เสียงคลื่นยังดังก้องนอกหน้าต่างไม่หยุด กลิ่นเกลือเค็มผสมกลิ่นเลือดในจินตนาการ เขากำปืนแน่นนิ้ววางบนไกปืนสั่น นภาวิ่งเข้ามาร้องตะโกนให้สามีหยุด สมชายอย่าทำ เธอร้องมือยื่นออกมา สมชายหันมองภรรยาดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บ ทำไมเธอปกป้องเขา เขาถามเสียงแตกสลาย นภาสายหน้าน้ำตาไหลลงพื้นไม้เก่า ฉันกลัวนายจะทำร้ายตัวเอง เธอพูด สมชายมองพ่อมองปืนแล้วมองนภา หัวใจเขาถูกฉีกเป็นเสียงเสียงในความเงียบ เสียงนาฬิกาเก่าตีดังในห้องสะท้อนความตึงเครียด สมชายลดปืนลงช้าๆ มือยังสั่นไม่หยุด เรื่องนี้ยังไม่จบเขาพูดเสียงต่ำน่ากลัว เขาหันหลังเดินออกจากห้องไปสู่ความมืด นภานั่งทรุดลงร้องไห้ในเงามืดของบ้าน ชายชรายังนั่งนิ่งมองประตูที่ลูกชายจากไป คลื่นทะเลยังซัดฝั่งเสียงดังไม่ขาดสาย สมชายเดินลงชายหาดทรายเย็นใต้ฝ่าเท้า ปืนยังอยู่ในมือหนักอึ้งเหมือนความจริง แสงจันทร์ส่องเงาเขายาวเหยียดบนพื้นทราย ความลับนี้เพิ่งเริ่มต้นยังมีอะไรซ่อนอยู่อีก สมชายหยุดเดินมองทะเลที่มืดมิดไร้ที่สิ้นสุด ลมพัดผมขยุกยิกกลิ่นเกลือเค็มเตะจมูก เขารู้สึกถึงพายุที่กำลังจะมาในใจ เรื่องนี้จะนำพาเขาไปสู่จุดจบอะไร ไม่มีใครรู้แต่ความมืดกำลังรออยู่ สมชายยืนนิ่งบนชายหาดทะเลระยองมืดมิดราวกลืนทุกอย่าง ลมพัดแรงกลิ่นเกลือเค็มปะทะหน้าเหมือนตบเตือน ปืนในมือหนักอึ้งสนิมเกาะผิวเย็นเยือก ทรายเปียกชื้นจับเท้าเปล่าหนาวจนขนลุก เขามองบ้านไม้เก่าแสงไฟสลัวลอดหน้าต่าง เสียงคลื่นซัดฝั่งดังก้องผสมเสียงหัวใจเต้นแรง สมชายเก็บปืนในกระเป๋ามือสั่นจากความโกรธ ก้าวเท้าเดินกลับบ้านฝีเท้าดังบนทรายเปียก บันไดไม้หน้าบ้านส่งเสียงเอียดใต้รองเท้า นภานั่งที่โต๊ะอาหารหน้าเปื้อนน้ำตาแห้งกรัง นายไปไหนมา เธอถามเสียงแหบแห้งราวใบไม้ สมชายไม่ตอบเดินผ่านไปที่ห้องนอนพ่อ ประตูห้องเปิดค้างแสงจันทร์ส่องพื้นไม้ขัดเงา กลิ่นน้ำยาเช็ดไม้ลอยในอากาศผสมกลิ่นยาสูบเก่า สมชายมองเตียงพ่อผ้าปูยับย่นเหมือนไม่เคยใช้ เขาค้นลิ้นชักโต๊ะข้างเตียงมือล้วงอย่างระวัง พบสมุดบันทึกเล่มเล็กปกหนังสีน้ำตาลซีด ลายมือพ่อเขียนตัวเล็กอ่านยากในแสงสลัวนภารู้ความจริงตั้งแต่ธนาเกิดข้อความนั้นเขียน สมชายรู้สึกเลือดสูบฉีดหน้าแดงก่ำด้วยโทสะ เขาอ่านต่อตัวอักษรเหมือนมีดกรีดหัวใจ ฉันรักนภาแต่ต้องปกป้องครอบครัวพ่อเขียนไว้ สมชายกำสมุดแน่นกระดาษยับในมือสั่น เขาหันมองนภาเธอยืนที่ประตูเงียบกริบ ทำไมเธอไม่เคยบอกเขาถามเสียงต่ำน่ากลัวนภาส่ายหน้าดวงตาเต็มไปด้วยความกลัวลึก ฉันกลัวนายจะทำร้ายเขาเธอตอบช้าๆ สมชายโยนสมุดลงพื้นเสียงดังตึงในความเงียบ เขาพ่อของฉันเขาพูดขบกรามแน่น นภานั่งลงบนเก้าอี้มือกุมหน้าผากหนัก เรื่องมันซับซ้อนกว่านั้นสมชายเธอพูดแผ่ว สมชายเดินไปที่หน้าต่างมองทะเลมืดมิด ลมพัดผ้าม่านขยับราวมีผีซ่อนอยู่ข้างหลัง บอกฉันทั้งหมดเขาสั่งเสียงแข็งราวหิน นภาสูดหายใจลึกมองพื้นไม้เหมือนหาคำตอบ พ่อของนายวางแผนทุกอย่างเธอเริ่มเล่า สมชายหันขวับดวงตาแดงก่ำด้วยความสับสน วางแผนอะไรเขาถามมือกำขอบหน้าต่างแน่น นภาลังเลมองธนาที่หลับอยู่ชั้นบน เขาไม่ต้องการให้ใครรู้เธอพูดต่อ สมชายเดินเข้าใกล้กลิ่นยาสูบติดเสื้อเขา รู้เรื่องอะไรกันแน่เขากดเสียงดังขึ้น นภาลุกขึ้นเดินไปที่ตู้เก็บของเก่า มือเธอเปิดตู้เสียงบานพับดังเอียดหน้าขนลุก กลิ่นฝุ่นลอยออกมาผสมกลิ่นกระดาษเก่าเน่า เธอหยิบซองจดหมายสีเหลืองมุมขาดวิ่นเล็กน้อย อ่านนี่เธอยื่นให้สามีมือสั่นเล็กน้อย สมชายฉีกซองจดหมายเก่าพับครึ่งอยู่ข้างใน ลายมือพ่อเขียนด้วยหมึกสีน้ำเงินซีดจาง ธนาคืออนาคตของครอบครัวข้อความเริ่มต้น สมชายอ่านต่อหัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ฉันทำเพื่อปกป้องทุกคนแม้ต้องเสียสละ เขามองนภาดวงตาเต็มไปด้วยคำถามมากมาย เสียสละอะไรเขาถามเสียงสั่นด้วยความกลัว นภาไม่ตอบเดินไปที่ประตูหลังบ้าน ตามฉันมาเธอพูดมองกลับมาที่สามี สมชายเดินตามซองจดหมายยังอยู่ในมือ ลานทรายหลังบ้านเย็นเยียบใต้แสงจันทร์ กลิ่นคาวปลาลอยจากท่าเรือเก่าไม่ไกล นภาหยุดที่กระท่อมไม้เล็กข้างต้นมะพร้าว ในนั้นมีบางอย่างที่นายต้องเห็นเธอพูด สมชายมองกระท่อมใจเต้นแรงราวกลองศึก ประตูไม้ผุพังส่งเสียงดังเอียดเมื่อเปิด ภายในมืดมิดกลิ่นน้ำมันเครื่องฉุนจมูก แสงจันทร์ลอดรอยแตกส่องกล่องไม้เก่าๆ สมชายก้มลงเปิดกล่องด้วยมือสั่นระริก ข้างในมีรูปถ่ายเก่าภาพครอบครัวสี่คน เขาเห็นตัวเองตอนเด็กยืนข้างพ่อแม่ แต่ผู้หญิงในภาพไม่ใช่แม่ของเขา สมชายชะงักมองนภาด้วยสายตางุนงง นี่ใครเขาถามชี้ที่ผู้หญิงในภาพ นภาสูดหายใจลึกดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้า เธอคือแม่แท้ๆของนายเธอตอบช้าๆ สมชายรู้สึกโลกหมุนทุกอย่างพังทลายลง เขามองรูปถ่ายมือสั่นจนภาพสั่นไหว แล้วแม่ที่ฉันรู้จักล่ะเขาถามเสียงแตกสลาย นภาปิดปากมองออกไปที่ทะเลมืด เธอจากไปหลังนายเกิดไม่นาน เธอพูด สมชายนั่งลงบนพื้นทรายใจหนักอึ้ง กลิ่นเกลือเค็มผสมกลิ่นฝุ่นจากกระท่อม เขามองนภาค้นหาความจริงในดวงตาเธอ ทำไมไม่มีใครบอกฉันเขาถามเสียงแผ่ว นภาคุกเข่าลงข้างเขามือแตะไหล่เบาๆ พ่อของนายไม่อยากให้รู้เธอพูดช้าๆ สมชายมองปืนในกระเป๋าใจเต้นแรงขึ้น แล้วธนาละเขาถามดวงตาแดงก่ำ นภาหลบตามองทรายราวหาคำตอบที่หายไป ธนาคือลูกของพ่อนายเธอยอมรับ สมชายรู้สึกเลือดเย็นลงหายใจติดขัด เขาลุกขึ้นเดินกลับบ้านโดยไม่พูดอะไร บันไดไม้ส่งเสียงเอียดใต้ฝีเท้าโกรธเกรี้ยว นภานั่งบนทรายร้องไห้ในความมืด สมชายเข้าไปในห้องนอนธนามองลูกชาย เด็กชายหลับสนิทใบหน้าไร้เดียงสาน่าสงสาร สมชายนั่งลงข้างเตียงมือลูบผมลูกเบาๆ กลิ่นผ้าปูเตียงสะอาดลอยผสมกลิ่นทะเล เขามองธนาดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ลูกคือใครกันแน่เขากระซิบกับตัวเอง เสียงคลื่นยังดังก้องนอกหน้าต่างไม่หยุด สมชายลุกขึ้นเดินไปที่ห้องนอนตัวเอง เขาหยิบปืนออกจากกระเป๋าวางบนโต๊ะ แสงจันทร์ส่องปืนสะท้อนเงาเย็นชาน่ากลัว สมชายนั่งลงมองจดหมายและรูปถ่ายเก่า ความจริงเริ่มเผยออกมาแต่ยังไม่ครบถ้วน เขารู้สึกถึงเงามืดที่คืบคลานเข้ามา บางอย่างในบ้านนี้ซ่อนความลับใหญ่กว่า สมชายมองนภาที่ยืนเงียบที่ประตู ยังมีอะไรที่ฉันไม่รู้เขาถาม นภาไม่ตอบดวงตาเต็มไปด้วยความกลัว พรุ่งนี้นายจะรู้ทุกอย่างเธอพูด สมชายกำหมัดมองทะเลผ่านหน้าต่างมืด ลมพัดแรงขึ้นราวเตือนภัยที่กำลังมา เขารู้สึกถึงพายุในใจที่ใกล้ระเบิด ความจริงนี้จะพาเขาไปสู่จุดไหน ไม่มีใครรู้แต่ความมืดยังรออยู่ สมชายนอนลงมองเพดานไม้ในความเงียบ เสียงนาฬิกาเก่าตีดังสะท้อนความตึงเครียด ปืนยังวางอยู่บนโต๊ะเงารอการตัดสินใจ สมชายหลับตาแต่ความจริงยังหลอกหลอน คืนนี้ยาวนานและความลับยังไม่จบ แสงแดดยามเช้าสาดส่องชายหาดระยองทะเลระยิบระยับ ลมพัดเบากลิ่นเกลือเค็มผสมกลิ่นปลาย่างจากท่าเรือ สมชายนั่งที่ระเบียงบ้านมองปืนบนโต๊ะไม้ มือเขาสัมผัสผิวปืนสนิมขูดนิ้วเจ็บแปลบอนภานั่งเงียบในครัวเสียงกาแฟหยดดังติ๊กติ๊กธนาวิ่งเล่นนอกบ้านเสียงหัวเราะดังลอยมา สมชายกำปืนแน่นหัวใจเต้นแรงราวกลอง วันนี้นภาจะบอกความจริงเขาคิดในใจ กลิ่นไม้เก่าจากบ้านลอยมาผสมกลิ่นน้ำยาขัดพื้น เขาลุกขึ้นเดินเข้าบ้านฝีเท้าดังบนไม้ นภามองสามีดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว นายพร้อมหรือยัง เธอถามเสียงสั่นเล็กน้อย สมชายพยักหน้ามือยังกำปืนในกระเป๋า พ่อของนายรออยู่ที่ท่าเรือนภาพูด สมชายชะงักมองภรรยาด้วยสายตาสับสน เขาอยู่ที่นั่นทำไม เขาถามเสียงต่ำน่ากลัว นภาสูดหายใจลึกมือกุมแก้วกาแฟแน่น เขาจะบอกทุกอย่างเอง เธอตอบช้าๆ สมชายเดินออกจากบ้านแสงแดดแยงตา ทรายร้อนใต้เท้าเปล่าเผานิ้วจนแสบ กลิ่นคาวปลาแรงขึ้นเมื่อเข้าใกล้ท่าเรือ เรือประมงเก่าสั่นไหวเสียงไม้กระทบน้ำดังปอแปะ สมชายเห็นพ่อยืนพิงเสาไม้ที่ท่าเรือ ชายชราสูบบุหรี่ควันลอยวนในอากาศ พ่อรู้ว่าฉันมาสมชายพูดเสียงแข็ง ชายชราหันมองดวงตาเย็นชาไร้อารมณ์ ฉันรอนายมานานเขาตอบปล่อยควันบุหรี่ สมชายก้าวเข้าใกล้มือในกระเป๋ากำปืน บอกฉันเดี๋ยวนี้เรื่องธนาคืออะไรเขาถาม ชายชราหัวเราะแห้งเสียงดังก้องในลม นายใจร้อนเหมือนแม่นายเขาพูดยิ้ม สมชายรู้สึกเลือดสูบฉีดหน้าแดงด้วยโทสะ อย่าพูดถึงแม่เขากดเสียงมือสั่น ชายชราโยนบุหรี่ลงพื้นเหยียบจนมอด ธนาคือลูกของฉันเขายอมรับตรงๆ สมชายถอยหลังหัวใจเต้นแรงจนเจ็บอก ทำไมพ่อทำแบบนี้เขาถามเสียงแตกสลาย ชายชรามองทะเลราวค้นหาคำตอบในคลื่น นภาเคยเป็นของฉันก่อนเขาพูดช้าๆ สมชายชักปืนออกมายกขึ้นชี้หน้าพ่อ นายนอนกับเมียฉันเขาตะโกนดัง ชาวประมงใกล้เคียงหันมองสายตางุนงง ชายชรายกมือขึ้นยิ้มเยาะเล็กน้อย วางปืนลงสมชายเขาสั่งเสียงนิ่ง สมชายนิ้ววางบนไกปืนสั่นจนปืนสั่น กลิ่นน้ำมันจากเรือประมงฉุนจมูก นายทำลายครอบครัวฉันสมชายพูดขบกราม ชายชราก้าวเข้าใกล้ไม่กลัวปืนเลย ฉันปกป้องครอบครัวนี้เขาตอบหนักแน่น สมชายถอยหลังเท้าสะดุดเชือกบนพื้น เขาล้มลงทรายเข้าปากฝุ่นฟุ้งตา ชายชราเดินมายื่นมือให้ลูกชาย ลุกขึ้นอย่าทำตัวน่าสมเพชเขาพูด สมชายตบมือพ่อออกปืนยังอยู่ในมือ บอกความจริงทั้งหมดเขาตะโกนลุกขึ้น ชายชราถอนหายใจมองทะเลด้วยสายตาเศร้า นภาไม่เคยรักนายเขาพูดช้าๆ สมชายรู้สึกโลกหยุดหมุนหายใจติดขัด นายโกหกเขาร้องมือกำปืนแน่น ชายชราเดินไปที่เรือเก่าเปิดกล่องไม้ เขาหยิบสมุดบันทึกเก่ามอบให้สมชาย อ่านนี่แล้วนายจะเข้าใจเขาพูด สมชายเปิดสมุดมือสั่นจนกระดาษสั่น ลายมือพ่อเขียนหนาแน่นอ่านยากในแดด นภารักฉันแต่ฉันผลักเธอให้นาย สมชายมองพ่อดวงตาเต็มไปด้วยความสับสน ทำไมพ่อทำแบบนั้นเขาถามเสียงสั่น ชายชรายิ้มเศร้ามองลูกชายด้วยความเจ็บ เพื่อรักษาครอบครัวนี้ไว้เขาตอบ สมชายโยนสมุดลงทรายปืนยังชี้พ่อ นายทำลายทุกอย่างเขาตะโกนน้ำตาคลอ ชายชราไม่ขยับมองลูกชายด้วยสายตานิ่ง นายไม่รู้เรื่องทั้งหมดเขาพูดช้าๆ สมชายรู้สึกถึงเงามืดที่คืบคลานมา กลิ่นเกลือเค็มผสมกลิ่นเหงื่อของตัวเอง เขาลดปืนลงมือสั่นจนปวดข้อมือ เรื่องอะไรที่ฉันไม่รู้เขาถาม ชายชราเดินไปที่ขอบท่าเรือมองน้ำ แม่ของนายไม่ได้ตายตามธรรมชาติเขาพูด สมชายชะงักหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ นายพูดอะไร เขาถามเสียงแทบแตก ชายชราหันมองดวงตาเต็มไปด้วยความลับ เธอถูกฆ่าเขาพูดเสียงเย็นชา สมชายรู้สึกขาไร้แรงทรุดลงบนทราย ปืนหล่นจากมือกลิ้งลงพื้นดังกริ้ง ใครฆ่าแม่เขาถามน้ำตาไหลลงแก้ม ชายชราเงียบมองทะเลราวหลบความจริง นายต้องหาคำตอบเองเขาพูดช้าๆ สมชายลุกขึ้นคว้าคอเสื้อพ่อแรง บอกฉันเดี๋ยวนี้เขาตะโกนหน้าแดงก่ำ ชายชรายิ้มเล็กน้อยไม่ต่อสู้เลย กลับไปถามนภาเขาพูดเสียงนิ่ง สมชายปล่อยพ่อถอยหลังด้วยความสับสน เขาหยิบปืนขึ้นวิ่งกลับไปที่บ้าน ทรายร้อนแสบเท้าฝุ่นฟุ้งในอากาศ กลิ่นคาวปลาติดจมูกผสมกลิ่นเหงื่อ บ้านไม้เก่าปรากฏตรงหน้าแสงแดดส่องหลังคา สมชายผลักประตูเสียงดังปังจนฝุ่นปลิว นภานั่งที่โต๊ะมองสามีด้วยสายตากลัว นายเจอเขาแล้ว เธอถามเสียงสั่น สมชายโยนปืนลงโต๊ะเสียงดังกระทบไม้ แม่ฉันถูกฆ่าใช่ไหม เขาถาม นภาชะงักดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ นายรู้ได้ยังไง เธอถามมือสั่น สมชายก้าวเข้าใกล้มองตาภรรยาแน่น พ่อบอกฉันเขาพูดขบกรามแน่น นภาลุกขึ้นถอยหลังจนชนผนังไม้ ฉันไม่รู้เรื่องนั้น เธอพูดเร็ว สมชายไม่เชื่อมองตาเธอค้นหาความจริง เธอรู้มากกว่านี้ เขากดเสียงต่ำ นภาสายหน้าน้ำตาไหลลงแก้มช้าๆ ฉันสาบานฉันไม่รู้ เธอร้อง สมชายหยิบปืนขึ้นมือสั่นด้วยความโกรธ ถ้าเธอโกหกฉันจะรู้เขาขู่ นภานั่งทรุดลงร้องไห้ในความเงียบ ธนาวิ่งเข้ามามองพ่อด้วยสายตางุนงง พ่อทำอะไรเด็กชายถามเสียงสั่น สมชายมองลูกดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บ ไปนอนธนาเขาสั่งเสียงนุ่มลง เด็กชายวิ่งขึ้นบันไดเสียงฝีเท้าดังตึกๆ สมชายหันมองนภาปืนยังอยู่ในมือ ความจริงอยู่ที่ไหนเขาถามเสียงเย็น นภาสูดหายใจมองสามีด้วยสายตาวิงวอน ในกล่องที่กระท่อมเธอพูดช้าๆ สมชายรู้สึกถึงพายุที่ใกล้ระเบิด เขาหันหลังเดินออกไปสู่ความมืด กลิ่นทะเลเค็มยังลอยผสมกลิ่นความลับ ปืนในมือหนักกว่าเดิมราวแบกความจริง สมชายรู้ว่าคำตอบรออยู่ข้างหน้า แต่ความจริงนั้นจะทำลายทุกอย่าง ค่ำคืนระยองมืดสนิทคลื่นซัดฝั่งดังก้องราวร้องคำราม สมชายเดินไปกระท่อมไม้ฝีเท้าดังบนทรายเปียก กลิ่นเกลือเค็มผสมกลิ่นน้ำมันเครื่องจากท่าเรือ ปืนในมือหนักอึ้งสนิมขูดฝ่ามือเจ็บแปลบอ ประตูกระท่อมส่งเสียงเอียดราวกรีดร้องในความเงียบ แสงจันทร์ลอดรอยแตกส่องกล่องไม้เก่าบนพื้น สมชายคุกเข่าลงมือสั่นเปิดกล่องช้าๆ กลิ่นฝุ่นเก่าฟุ้งกระจายผสมกลิ่นหนังเน่าเปื่อย ข้างในมีจดหมายเก่ากระดาษเหลืองกรอบเหมือนใบไม้ ลายมือแปลกตาไม่ใช่ของพ่อหรือพา สมชายหยิบจดหมายมองตัวอักษรด้วยใจเต้นแรง ความจริงเกี่ยวกับแม่นายอยู่ในนี้ ข้อความเริ่มต้น หัวใจสมชายบีบแน่นหายใจติดขัดในความมืด เขาอ่านต่อแสงจันทร์สลัวช่วยให้เห็นตัวหนังสือ แม่นายรู้ความลับของฉันเธอต้องตาย สมชายชะงักมือกำจดหมายจนยับย่น ใครเขียนนี่เขากระซิบกับตัวเองเสียงสั่น ลมพัดแรงนอกกระท่อมใบมะพร้าวสั่นดังกรอบแกรบ เขาค้นกล่องต่อพบรูปถ่ายเก่าขาดวิ่น ภาพผู้หญิงยิ้มหวานยืนข้างพ่อของเขา สมชายจำได้นี่คือแม่แท้ๆของเขา แต่ข้างหลังภาพมีชื่อเขียนด้วยหมึกแดง จันเพ็ญชื่อที่เขาไม่เคยได้ยิน สมชายรู้สึกหนาวเยือกราวน้ำแข็งไหลในเส้นเลือด เขาหยิบจดหมายอีกฉบับมือสั่นจนกระดาษสั่น จันเพ็ญรู้เรื่องเงินที่ฉันยักยอกข้อความเขียน สมชายมองรูปถ่ายดวงตาแม่เหมือนมองเขา เงินอะไรเขาคิดหัวใจเต้นแรงจนเจ็บ กล่องมีสมุดบัญชีเก่าปกหนังสีดำชำรุด สมชายเปิดดูตัวเลขมากมายเต็มหน้า เงินนับล้านโอนไปบัญชีชื่อจันเพ็ญ สมชายชะงักความจริงเริ่มชัดเจนในใจ พ่อขโมยเงินและแม่รู้เขากระซิบ ลมพัดประตูกระท่อมดังปังราวเตือนภัย สมชายหันขวับมองความมืดนอกกระท่อม เงาคนยืนอยู่มองเขาจากระยะไกล นภาเขาตะโกนเสียงกลบในเสียงคลื่น เงาไม่ตอบเดินหายไปในความมืด สมชายคว้าปืนลุกขึ้นวิ่งตามเงา ทรายเปียกเย็นใต้เท้าฝุ่นฟุ้งในอากาศ กลิ่นคาวปลาจากท่าเรือฉุนจมูกแรง เขาเห็นเงาวิ่งไปที่บ้านไม้เก่า สมชายผลักประตูบ้านเสียงดังปังจนฝุ่นปลิว นภานั่งที่โต๊ะมองเขาด้วยสายตาตื่นตระหนก นายเจออะไร เธอถามมือกุมแก้วน้ำแน่น สมชายโยนสมุดบัญชีลงโต๊ะเสียงดังกระทบไม้ พ่อขโมยเงินและแม่ฉันรู้เขาพูด นภาชะงักดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ นายพูดอะไร เธอถามเสียงสั่นเล็กน้อย สมชายก้าวเข้าใกล้ปืนยังอยู่ในมือ จันเพ็ญคือแม่ฉันใช่ไหมเขาถาม นภาพยักหน้าน้ำตาไหลลงแก้มช้าๆ ฉันอยากบอกนายมานาน เธอพูดแผ่ว สมชายรู้สึกโลกหมุนทุกอย่างพังทลายลง แล้วใครฆ่าแม่เขาถามเสียงแตกสลาย นภาหลบตามองพื้นไม้ราวหาคำตอบ ฉันไม่รู้ทั้งหมดเธอพูดมือสั่น สมชายไม่เชื่อก้าวเข้าใกล้ภรรยา เธอรู้มากกว่านี้เขากดเสียงเย็น นภาลุกขึ้นถอยหลังจนชนผนังไม้ ฉันสาบานฉันรู้แค่นี้เธอร้อง สมชายยกปืนมองตาภรรยาด้วยความโกรธ ถ้าเธอโกหกฉันจะรู้เขาขู่ นภานั่งทรุดลงร้องไห้ในความเงียบ ธนาวิ่งลงบันไดมองพ่อด้วยสายตากลัว พ่อทำอะไรแม่เด็กชายถามเสียงสั่น สมชายมองลูกดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บ ไปนอนธนาเขาสั่งเสียงนุ่มลง เด็กชายวิ่งกลับขึ้นบันไดเสียงฝีเท้าดัง สมชายหันมองนภาปืนยังอยู่ในมือ บอกฉันเดี๋ยวนี้ใครฆ่าแม่เขาถาม นภาสูดหายใจลึกมองสามีด้วยสายตาวิงวอน พ่อของนายรู้คำตอบเธอพูดช้าๆ สมชายรู้สึกถึงพายุที่ระเบิดในใจ เขาหันหลังวิ่งออกไปหาพ่อทันที ลานทรายเย็นเยือกแสงจันทร์ส่องเงาเขา กลิ่นเกลือเค็มผสมกลิ่นควันจากท่าเรือ สมชายเห็นพ่อยืนสูบบุหรี่ที่ชายหาด ชายชราหันมองดวงตาเย็นชาไร้อารมณ์ นายเจอจดหมายแล้วเขาพูดปล่อยควัน สมชายยกปืนชี้หน้าพ่อด้วยมือสั่น นายฆ่าแม่ใช่ไหมเขาตะโกน ชายชรายิ้มเยาะไม่กลัวปืนเลย นายเข้าใจผิดแล้วเขาตอบนิ่ง สมชายก้าวเข้าใกล้นิ้ววางบนไกปืน บอกความจริงเดี๋ยวนี้เขาร้องดัง ชายชราถอนหายใจมองทะเลด้วยสายตาเศร้า จันเพ็ญขู่จะเปิดโปงฉันเขาพูด สมชายรู้สึกเลือดเย็นลงหายใจติดขัด นายยอมรับว่าฆ่าแม่เขาถามเสียงสั่น ชายชราส่ายหน้ามองลูกชายตรงๆ ฉันไม่ได้ฆ่าเธอเขาพูดหนักแน่น สมชายชะงักปืนในมือสั่นรุนแรง แล้วใครทำเขาถามน้ำตาคลอ ชายชรามองไปที่บ้านไม้เก่าช้าๆนภารู้คำตอบนั้นเขาพูดเงียบ สมชายหันขวับมองบ้านด้วยความสับสน นภาเขากระซิบใจเต้นแรงจนเจ็บ ชายชรายิ้มเล็กน้อยดวงตาเต็มไปด้วยความลับ ถามเธอแล้วนายจะรู้เขาพูด สมชายลดปืนลงมือสั่นจนปวดข้อมือ เขาวิ่งกลับบ้านสายแสบเท้าเหมือนเข็ม ประตูบ้านเปิดค้างแสงไฟสลัวลอดออก นภานั่งที่พื้นร้องไห้ในความมืด สมชายคุกเข่าลงมองตาภรรยาแน่น เธอรู้ว่าใครฆ่าแม่เขาพูด นภาสายหน้าน้ำตาไหลเป็นสาย ฉันไม่รู้ฉันสาบานเธอร้อง สมชายกำหมัดมองภรรยาด้วยความไม่เชื่อ มีอะไรในกล่องอีกเขาถามเสียงเย็น นภาชะงักมองสามีด้วยสายตาตื่นตระหนก มีเทปเก่าเธอกระซิบเสียงแทบไม่ได้ยิน สมชายลุกขึ้นวิ่งกลับไปที่กระท่อม กลิ่นน้ำมันเครื่องฉุนจมูกเมื่อเข้าใกล้ เขาค้นกล่องพบเทปคาสเซ็ตเก่าสนิมเกาะ สมชายหยิบเทปมือสั่นด้วยความหวัง นี่คืออะไรเขาคิดหัวใจเต้นแรง เขาวิ่งกลับบ้านหยิบเครื่องเล่นเก่า เทปหมุนช้าเสียงแตกพร่าเริ่มดังขึ้น จันเพ็ญอย่าบอกใครเสียงผู้หญิงพูด สมชายชะงักเสียงนั้นไม่ใช่นภา ฉันจะเปิดโปงทุกอย่างเสียงแม่เขาดัง สมชายรู้สึกหนาวสันหลังราวเจอผี ถ้าเธอพูด เธอจะตายเสียงผู้หญิงขู่ สมชายมองนภาดวงตาเต็มไปด้วยความกลัว นี่คือใครเขาถามเสียงสั่นรุนแรง นภาปิดปากน้ำตาไหลไม่หยุด ฉันไม่รู้เธอพูดแต่สายตาโกหก สมชายหยุดเทปเสียงเงียบลงในบ้าน กลิ่นไม้เก่าผสมกลิ่นเหงื่อเต็มห้อง เขารู้สึกถึงความลับที่ใหญ่กว่าครอบครัว ใครคือผู้หญิงในเทปนั้น ความจริงนี้ยังไม่จบคำถามใหม่เริ่มขึ้น สมชายมองปืนบนโต๊ะเงาสะท้อนน่ากลัว เขารู้ว่าพายุกำลังมา และไม่มีใครปลอดภัย